ใยอาหารก็มีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ แต่ก็ถูกแบ่งออกเป็น 2 ชนิดใหญ่ ๆ ตามคุณลักษณะกายภาพนะครับ ชนิดแรกก็คือชนิดที่ไม่ละลายน้ำนะครับ ก็ตรงตามชื่อเลยนะครับ ไม่ละลายน้ำแต่ว่าจะพองตัวคล้ายฟองน้ำทำให้เพิ่มปริมาตรของกระเพาะอาหารทำให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น เพิ่มมวลของน้องอุนจิอุจจาระของเรานะครับช่วยเร่งให้อาหารผ่านตามทางเดินอาหารให้เร็วขึ้นทำให้ช่วงเวลาที่กากอาหารค้างในทางเดินอาหารเนี่ยสั้นลง ลดปัญหาท้องผูกยังช่วยทำความสะอาดระบบทางเดินอาหารอีกด้วย พบได้ในรำข้าว ข้าวโพด เผือกมันขนมปังไม่ขัดสี ผักและผลไม้ครับ ชนิดที่ 2 ก็คือชนิดที่ละลายน้ำนะครับ จะมีลักษณะคล้ายเจล จะสามารถดูดซึม ดูดซับสารที่ละลายในน้ำไว้กับตัวได้ มีส่วนทำให้อาหารผ่านไปในทางเดินอาหารช้าลง แต่ก็ไม่เพิ่มมวลของอุจจาระนะครับ ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล โซเดียม เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนัก พบได้ในพืชจำพวกถั่วธัญพืชที่ขัดสีน้อย ข้าวโอ๊ตฝรั่ง ลูกพรุน แอปเปิ้ล แครอท แล้วก็ผักและผลไม้ต่างๆครับ เราควรจะได้รับใยอาหารทั้ง 2 ชนิดในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากมายกับร่างกายของเราเลย